โอ้โหสุดยอดเลย
ว้าว
แพ้ได้แพ้ได้ทุกคน อืม อืม
โอ้เปื่อยมันเลยบ่เนี่ย
สุกอยู่นะ
โอ้ สุดยอด
สุดยอดเลย
ปาติโท
มาพามาเฮ็ด ไก่อบโอ่งเนาะโอ้ไก่อบปิ๊บเนาะไก่อบกระทังเนาะแต่ว่าวันนี้มันมีไก่มาตัวหนึ่งอันนี้ ไก่ที่เราเอามาเนี่ยคือเราหมักส่วนผสมไว้เลยเรียบร้อยเนาะตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วเนาะที่เราหมักไว้นี่ไก่ สองกิโลหน่อยเนาะไซส์ใหญ่เลยนี่ไก่นี่ เพื่อบ่ให้มันเสียของเราต้อง เอาน้ำมันถอกลงไปเลยวันนี้เราจะเฮ็ดไก่อบปิ๊บกันเนาะ ตัวนี้ ไก่ตัวใหญ่เนาะโอ้มีขาอยู่ข้างในโอ้ถอดขามาดีกว่า เดี๋ยว เราจะเอา อันนี้ขวดเบียร์เนาะใส่ลงไปนี้แล้วก็ เอาไก่เสียบลงไปเลยเนาะทุกคน ไก่เห็ดไก่อบโอ่งกันนะโอ้ ไก่อบกระทังเนาะ
เว้าง่ายๆ
เอา กินของแบบง่ายๆอ่ะมาเว้ย
สิลองสิลองเฮ็ดเบิ่งเคยเห็นแต่ในคลิปก็มื้อนี้สิมาลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ
มาเว้ย กูสิได้กินอยู่บ่มื้อนี้
ว่ามันสิแซ่บส่ำใดครับ ลองเบิ่งลองเบิ่ง
มื้อนี้กูสิได้กินอยู่บ่นี่บ่แม่นมันสิล่มก่อนแล้วบ่นี่
เอาลองลองลองเบิ่ง
อ่ะพอหาได้จังซี่แล้วเนาะยับยับเข้ามาก็ตะกล้องยับเข้ามาพอได้จังซี่แล้วเนาะ ก็คือ หาจะเอาไปตั้งอย่างนี้เนาะ
เอาลองเบิ่ง
ลอง
สิลองเฮ็ดเบิ่งว่าสิได้กินอยู่บ่เนาะครับ
มันจะได้กินหรือว่ามันจะได้ล่มเทียมหน่อยทุกคนคือปิ๊บคือกระทังเขาอยู่พุ่นเนาะเดี๋ยวยางไปเอากระทังมันอ่าทุกคนทังอนามัยไว้ตั้งแต่สวยแล้ว
อ่า เอา สิได้กินอยู่บ่เนาะ สิลองเบิ่งว่ามันสิแซ่บส่ำใดครับ
นี่คือ ทั้งกาวยางเนาะทุกคน
อ่า
แต่อนามัยเรียบร้อยเนาะถ้าบ่อนามัยคือสิตายเลยนะมื้อนี้เพราะว่ากาวยางกินเต็มโตเนาะ
เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
นี่ก็คือ หม้อของแม่ใหญ่เนาะคันหม้อ มันเฮ็ดอีหยังของมึงตะก็
ล่ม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  เอ้ยเอาโลดนะ
อันนี้คือหม้อหม้อของแม่ใหญ่เนาะคันหม้อแล้วทะลุมื้อนี้เฮาคือสิถึกด่านหนักเลยเนาะอยากเอามาให้มาใกล้ๆมาเบิ่งนี่
ได้อยู่
โอ้โหไฟแห้งนะนี่ทุกคนมันน่า
อ่า
สมมติว่ามันจะจะไหม้หรือว่ามันจะได้กินหน่อยเนาะลองเบิ่ง
มัน ลองเบิ่ง
เดี๋ยวจะเอาตัวนี้งามกลับไปเลยเนาะ งามกลับไปเลย
อ่าสิได้กินอยู่บ่
นี่ เดี๋ยวไปประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะทุกคนเดี๋ยวส่วนส่วนผสมการประกอบประกอบส่วนผสมของ อันนี้บ่ได้บอกเนาะเพราะว่าเฮ็ดตั้งแต่เช้าพุ่นไปยังหาหาเข้าไปหาเบิ่งใน YouTube มีเบิดดอกการ หมักไก่เนาะหมักไว้ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งนี่แหละเออทุกคนส่วนนี้ก็เหลือ
อ่า
เลือตับเลือไต ตับไตใส่พุงนะครับก็จะสิ ย่างแล้วก็แกมเหล่าเลยมันนี่โอ้ คือขนาดเนาะเงิน แกมเหล่าก็มีเนาะ เดี๋ยวจะเอา
อ่าลองเบิ่ง
ทำพันแล้วก็อบไปนำกันเลยเนาะทุกคนเอาหายห่ามันก็สุดไว้เลย
ยังนะ
นี่ไม่ใช่เอ้าเดี๋ยวเราสิ อบไปนำกันนะเดี๋ยวเอาจะเอาไม้มาเสียบแล้วก็เอาไปอบไปนำกันเลยเนาะทุกคน เดี๋ยว เจอกันหลัง อบสุกเนาะทุกคนโอเคไป
อ่าสิได้กินหรือสิได้หรือสิได้ไหม้เนาะยังบ่ฮู้เลย
คิดว่าจะสุกอยู่บ่นี่ไอ้หนุ่ม
สุกแล้วสุกแล้ว
แน่ใจบ่มึง
เออแน่ใจอยู่มะเปิดบัดนี้
มาคัน คันคันมันบ่สุกเด้
อ้าวบ่สุก
อย่าเพิ่งเกิดดิ
มันนี่ไหม้ติ
คิดว่ามันสิสุกอยู่บ่ทุกคน
สุกสุกสุก
มาครบ
สุกสุกสุก
ครบสองชั่วโมงพอดีเลยทุกคน คิดว่ามันน่าจะสุกอยู่เดี๋ยวกลับมาใกล้ๆ เดี๋ยวลองเปิดดูเดี๋ยวกลับมาใกล้ๆเด้อทุกคน
เอาเด้อเด้อ
โอ้โหสุดยอดเลย
โอ้ย
ว้าว
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ไปได้ไปได้ทุกคน โอ้โห
สุกแล้วสุกแล้ว โอ้สองชั่วโมงนะครับ
สองชั่วโมงนี่เนอะ อือหือทุกคนว่าไง
สุกแล้ว
เฮ้ยเอามีดมาเนี่ยดิมีดมาเนี่ย
เอา
เอามีดมาเนี่ย
เอาเบิ่ง
ทุกคนนี่
สำเร็จสำเร็จ
สำรองสำแหละเบิ่งนี่
สุกบ่น้อรุ่นรุ่นรุ่นสุกบ่สุก
รุ่นรุ่นโอ้โหกรอบเลยทุกคน ถ้ามันสุกบนนี้บนนึงก็สุกบนเลยนี่
สุกแล้วสุก
โอ้สุกสุกโอ้สุกอยู่บนนี่ บ่ผ่าน
ผ่านแล้ว
สุกอยู่บ่นี่
สุกแล้วสุกแล้ว
สุกหนังมันแดง
สุกบ่
อืม
ซื่อ
เดี๋ยวเบิ่งมั้งไหม
ฉีกเบิ่ง มันเป็นสิ้นเด้
โอ้สุกเลยนี่
สุกแล้ว
พลอยเลย อืมกรอบเลยทุกคนฮะให้ เชฟมากระทะเล็กคนชิมเบิ่งอ้าวนี่เออยับไปใกล้ๆดิเอาน้ำจิ้มให้นี่
มึงดิ
เอา
มึงเหี้ย
ไอ้เหี้ยเอาดิ
เอาเลยเอาเลยเอาก่อน
มามาใกล้มาใกล้ อ่ะทุกคน สุกแล้วหน่อยเนาะ
สุกแล้ว เฮ้ยยกเลยวะ
ลองมึง
ๆอ
ตัวนี้ก็สุกอยู่
ืม
อืมสุดยอดเลย
สุดยอดเลยวะ
อืม โอเคยกมายกมา ง่ายตอนสุดท้ายไปยกอันยกหม้อดิ เดี๋ยวความหม้อกัน
คอมปึ๊บ ดังใหญ่เลยมันว่า ได้ไหม
โอ้มือกลองอะไรก็ ก็ดีดีได้มือกลองได้
โอ้ย
เออยังไงดีเออ
เละแล้วมันไปโอ้
มาทุกคนมาใส่ ผาถานนี่ โอ้สุดยอดสุกเลย
มันบ่ฮ้อนบ่
สุกเลยทีเลยเนาะ เฮ็ดจังไดนี่
เอ้า
จากแล้ว
ก็จับออกดิ อ่า โอ้โห
ทุกคนมาเบิ่งนี่ใกล้ๆนี่หนังมันนี่ลอกหนังมันมาได้เลย กรอบ
มือบัง
สุดยอดเลยนี่ อืมโอ้น้ำมันทุกคน
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
ฮะใช่ไหมสุดยอดเชฟเรากระทะเหล็กนี่เชฟเขาเป็นคนเห็นเนี่ยก็ซีเบิ่งเบิ่ง
อืม มา สุดยอดสุดยอด
สุดยอด โอเคทุกคนสุกเลย
เอาถอดออกแล้ว
ฮะ
โอ้โห
โอ้โหทุกคน ตรงนี้โอ้หูใหญ่เลย อือหือ อาจจะอาจจะคำหนึ่งดิ อาทิตย์
เรียวอีกอยู่
คนละคำมา เชฟ
เดี๋ยวตัวใหม่เด้อเดี๋ยวตัวใหม่
อ่ะไอ้หนุ่มไอ้จืดไอ้จืด
มา
เดี๋ยวตัวใหม่
กินแล้วก็สุดยอดพร้อมกันเลยนะ อืมมาทุกคน
โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ไม่นี่ไม่นี่จ้ะ
อืม เอ้ยเรียบจังวะ มันอร่อยนักหรือไงวะ
โอ้สุดยอดสุดยอดทุกคน
ฮะ ทุกคน สุดยอดเลย อืม
ปาดไปโถ
ครับ
คือแซ่บแท้
อืม อืม
โอ้เปื่อยวันเลยบัดนี้
สุกอยู่นะ
โอ้ สุดยอด
สุดยอดเลย
ปาดติโถ สุกไปแล้ว
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นี่ข้างในก็มีอันนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามเนาะเดี๋ยวเราจะมาเฮ็ดคลิป
อะไรอันนี้อันนี้คือหยัง
อาหาร
ต่อไปอีกเนาะ
ใหม่ๆเนาะอันนี้คือ
อันนี้เมนูเรียกว่าอะไร
เมนู อบไก่ ใต้อะไรยังวะ ใต้กระทังเนาะนี่คือกระทังนี่กระทังก็ได้กินเนี่ยนี่นี่กระทังเรานี่ได้กินแต่ก็ เลย
เราได้หิว ของแท้
อบไก่ใส่กระทังเนาะสุกแล้ว
สุกแล้วโอ้
โอเคทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า
พอสุกแล้วก็เตะกันทิ่ม
ครับ
เต้หิว
เลยนะโอ้